นี่ก็มาถึงยกชิงนะครับ สนามล่องควยนะครับ บัตร 800 วันนี้นะครับ เข้าตัวกรง นี่นำฟรีอยู่นะครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ สี่ดอกครับ นำฟรีนะครับ แวนมาหัวราวนะครับ
คนเล่นฟังด้วยครับ ฟังกรรมการด้วย
กรรมการผู้ตัดสินชี้ขาดวันนี้นะครับ บังนาซีนะครับ ลำเปา
เริ่ม
ยังไม่มีนะครับ
ไม่มี
กรงกลมนะครับ
หนึ่ง สอง
สองครับ สามครับ
สี่ สี่ครับ สี่
เจ้ายอดสเม็ดสี่ดอกนะครับ
หนึ่ง สอง
สองครับ เจ้ากาฟิวนะครับ
สาม สี่
เจ้ากาฟิวยะลาได้สี่ดอกนะครับ อ๋อ นี่ไม่ละกาฟิว นี่กาฟิวตัวนี้ครับ
สอง
สองครับ สามครับ
หลังสองไม่เฮานะ ดอก
ห้าดอกนะครับ
ดอกเดียวเสียนะ ดอกเดียวเสียดอกหนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม
สามครับ
สาม น้ำสอง ก่อนนะครับลูกพี่นะ หนึ่งครับ โอเค ไม่ต้องลูกพี่นะ ผมแรงเลยครับ ผมบอกแล้ว สองครับ
สองครับ
สองครับ สอง น้ำสาม หนึ่ง สอง สาม น้ำสี่ หนึ่ง ดอกเดียว เอา หนึ่ง สอง
สองครับ
สาม
สามครับ
สี่ได้ สี่ได้
สี่ดอกนะครับ
จ้าเอ้ยตายลูก
สองครับ
จ้า
สามดอกนะครับเอาจอกกลมๆบัวขาวนะครับ
หนึ่ง แบง
สองครับ
สอง
เบิ้ลนะครับ สาม
สามครับ
สามดอกนะครับ
สองตอนกับตอน หนึ่ง
หนึ่งครับ
สอง
สองครับ
สาม
สามครับ สี่ครับ
สี่ครับน้ำสาม หนึ่ง สอง น้ำสี่
เจ้ารัสซี่นะครับ
หนึ่ง
หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ
เอา ตอนกับตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้าครับ
หลังน้ำไม่เอาแล้วเอา หนึ่ง
หนึ่งครับ
สอง
สองครับ
สาม
สามครับ
สามครับน้ำสาม หนึ่ง
หนึ่งครับ
สอง
สองครับ
สาม
สามครับ
สาม
จะมาลีกสามดอกนะครับ
หนึ่ง ไม่เอา ไม่เอา สอง หนึ่ง สอง สาม สามกับน้ำสอง
หนึ่งครับ
สอง
สองครับ
สอง น้ำสาม หนึ่ง สอง
สองครับ สามครับ
สาม น้ำสี่ หนึ่ง ติด
หนึ่งครับ
ติดแน่นอน สอง
สองครับ
สาม
สามครับ
สี่ บางน้ำครับ สามครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ไม่มีกัน สอง
สองครับ
สาม
สามครับ
น้ำสอง
ตัวกลมๆ นะครับ
บัว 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 หนึ่ง
น้ำใครน้ำมันครับ น้ำใครน้ำมัน
สองครับ สาม
ไม่เอา ดอกหลังติด
สี่ สี่ดอกนะครับ หนึ่งครับ
ยัง ยัง ยัง
สอง สองครับ
สาม สาม
หนึ่งครับ สองครับ สามครับ ยังว่ามากกว่านี้นะ
ครับ น้ำหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
ห้าดอกสองตัวชิงไหม
ห้าดอกชิงหัวนะครับ
ห้าดอกชิงไหม นกพอดีรางวัล
นกพอดีรางวัลเลยนะครับ เก้ารางวัลนะครับ ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง 5,000 นะครับ ที่สองนะครับ 3,000 จนถึงที่เก้านะครับ เก้ารางวัลนะครับ วันนี้ ที่สนามล่องควยนะครับ บังเลาะเป็นคนผู้จัดการนะครับ